อ่ะเชฟคะวันนี้เสมอเสนอเมนูอะไรจ๊ะ
แกงป่าครับ
แกงป่า ยังไง
ผัดเผ็ดปลาไหล
อ๋อโอเค
ของป่าของป่า
<laughs> อันดับแรกทำไงก่อน
ตั้งน้ำมัน นี่ให้เดือดนะฮะ เดือดแล้วใส่พริกแกง
ใส่พริกแกงอ่ะโอเคใส่ไป กระดูกอุ๊ย อุ๊ย
อ่า
หอมมาก
เริ่มมาเองเริ่มมา
หอมมากนี่ค่ะ พริกแกงหอมมากพริกแกงตำเองป่ะคะ
ซื้อ แต่เจ้านี้เขาเด็ดเนอะหอมนะ
เด็ดเพราะอะไรลูกสาวเขาสวย
ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆให้มันหอมก่อนนะคะ นี่พอพริกแกงหอมแล้วก็
ใส่ นี่ครับ
อันนี้ค่ะ
พระเอกพระเอกของเรา
คือ
ปลาไหล
หุย
งางางา
เฮ้ยฉุนมาก แค่กินก็กินขาดแล้วค่ะ
คนเลยไหม
คนเชฟเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟถามทำไมก่อน โอเคคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะนี่เราคน
อืม
ให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะสุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลา สุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะใส่น้ำปลาลงไป
ใส่น้ำปลา
พอจ้า น้ำปลาแท้ค่ะ เราก็คนคนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ
ไม่ทัน
พอหอมแล้วเราก็ เอาอะไรใส่ต่อคะเชฟ
เติมน้ำครับผมเติมน้ำหน่อย
เติมน้ำโอเคใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อ่ะตอนนี้เราจะไม่คนนะคะเดี๋ยวเราจะกดกดเฉยๆกดกดให้เอาปลา โอเคให้ปลาโดนน้ำเคาะเคาะนิดนึงเคาะนิดนึง อ่าเอาพริกแกงลงอันแนวเดี๋ยวรอ
เพื่อ ขอเพื่อ
อ่ะมันจะได้หอมไง เดี๋ยวเรารอปลา
อ๋อ อืม
รอปลาเดือด
รอปลาเดือดนะ
รอปลาเดือดก่อนนะคะ นี่พอน้ำเริ่มงวดแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่
นี่ครับ
ผักเข้าไปเลยกระชายกับใบมะกรูดก่อน
กระชายกับใบมะกรูดครับ
ใส่เข้าไป
นี่ดับกลิ่นคาว อือหือสีสันเริ่มมาแล้ว นี่นะครับ
พอเสร็จแล้วเราก็ใส่
พริกไทยอ่อนเพิ่มความหอมไปอีกอือหือ
พริกไทยอ่อนลงไป นี่
นี่ โอ้โห
น่ากินมาก ผงนัวค่ะผงนัว
ยั่วน้ำลายคนชอบอาหารป่านะครับผมผงนัว
ผงนัวค่ะไม่ใช่ช้อนเลย
ไม่ใช่ช้อนเลย อุ้ย
อือหือใส่เยอะนัวเยอะเนาะ
พอไหม
พอ พอจ้าเอาเอาที่เชฟสะดวกเลยค่ะ
พอแล้ว
โอเค ลองไหมเราลองชิมก่อนไหมก่อนเราใส่กะเพรา เดี๋ยวกะเพราต้องใส่เป็นอันสุดท้าย
ชิมก่อน
ชิมเลยเชฟชิม เป็นไงบ้าง
พอแล้วครับ
พอแล้วโอเคงั้นเราใส่กะเพราลงปลาเอาน้ำปลาอีกหน่อย โอเค น้ำปลาเราเค็มนะคะเชฟ
นี่ครับผมสุดท้ายกะเพรา
ระดับสุดท้าย
ผมชอบไม่ดอกดอกเนี่ยนะ
โอเค
มันจะหอมมาก
งั้นใส่เข้าไป ใช่ไหมคะ
ยั่วน้ำลายคนชอบอาหารป่านะครับผม
นี่
นี่
นี่เราก็เร่งไฟเลยค่ะเนี่ย ปึ๊บ ฮันแน่อันนี้เป็นสูตรใช่ไหมเนี่ยเคาะแล้วมันอร่อยใช่ไหม
ขอแล้วอร่อย
เคาะแล้วอร่อยอ่ะงั้นเคาะไป
แฟนบอกขอเราแล้วอร่อย
โอเค น่าจะได้ที่แล้วค่ะเชฟเดี๋ยวเราทำการปิดแก๊สแล้วก็ใส่จานได้เลย
นาทีละ มา
จานหมัก
นี่
อืม หืม ไหนดูซิสีสันน่ากินสุดๆ
ไง
อือหือน่ากินมากค่ะ
ไง ยั่วน้ำลายคนชอบอาหารป่านะครับผม ผัดเผ็ดปลาไหล
น่ากินมาก
นี่โอ้โห ได้โคตรเยอะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย
นี่ครับผม
โอเค
โอ้
นี่
ข้าวหมดหม้อซะมั้ง
<laughs> ทำไมหมายถึงว่าทิ้งทั้งข้าวทิ้งทั้งกับ
น่าจะประมาณนั้น
<laughs> โอเค
อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดครับผม
โอเค
โอเค
แค่นี้นะคะ
ครับผม